ทำไมพ่อค้าหนังโป๊มีแฟนสวย ถาม หากอาชีพหากินกับกามเป็นบาป ทำไมเจ้าของร้านขายหนังโป๊ยังได้ดีมีสุข และมีแฟนสวยล่ะครับ เพราะกรรมที่ขายหนังโป๊ไม่ได้ให้ผลเป็นการมีแฟนขี้เหร่นะสิครับ ถ้าเขารูปหล่อ และหรือจีบสาวเก่ง ทำไมเขาจะมีแฟนสวยไม่ได้ แล้วตราบใดที่ยังขายหนังทำเงินเป็นกอบเป็นกำ เขาก็ย่อมซื้อข้าวของมาปรนเปรอตัวเองกับแฟนให้เป็นสุขได้ไม่ยาก ถ้าคุณอยากรู้เหตุผลของชีวิตเขาทั้งหมด อย่าดูแค่เขาขายหนังโป๊ให้คุณเห็น ถ้าเขาขยันทำงาน รู้วิธีเก็งกำไรแบบพ่อค้า ฉลาดเลือกสินค้าตามความพอใจของลูกค้า ประกอบกับรู้จักใช้เงิน ไม่สุรุ่ยสุร่าย พร่ำเพรื่อ แถมยังกตัญญูรู้คุณ อย่างนี้ก็มีสิทธิ์ทำมาค้าขึ้นได้ตามธรรมดาวิถีโลก และหากเขาหน้าตาพอไปวัด กับทั้งเป็นคนรู้จักพูด รู้จักเอาใจคน รู้จักประนีประนอม ประพฤติตนให้มีเสน่ห์ น่าคบหา อารมณ์ดี ง่ายๆ เป็นกันเองสบายๆ อย่างนี้ ถ้าได้แฟนขี้เหร่ก็คงประหลาด เขาได้ชื่อว่าเป็นพ่อค้าขายหนังโป๊ก็เพราะเขานำหนังโป๊มาขาย ไม่ใช่อยู่ดีๆมีคนไปเรียกเขาว่าพ่อค้าหนังโป๊ การขายของลามกเป็นกรรมที่เขาทำปัจจุบัน แต่กรรมมีทั้งที่ให้ผลทันตาในชาตินี้ มีทั้งที่ให้ผลในชาติถัดไป และมีทั้งที่ให้ผลแบบยืดเยื้อไปเรื่อยๆต่อๆจากชาติถัดไป ไม่ใช่ว่าขายหนังโป๊วันนี้ พรุ่งนี้โดนตำรวจจับเข้าคุกให้เห็นทันทีเป็นขวัญตา การค้าขายหรือการมีอาชีพที่ต้องยั่วยุคนให้ราคะ โทสะ โมหะกำเริบนั้น ให้ผลชัดที่สุดกับใจเจ้าตัวก่อน คือเป็นผู้มัวเมากาม หรือแม้ไม่มัวเมามากนัก ก็จำต้องคลุกคลีตีโมงกับวงจรกามสกปรก วงจรสวยตำรวจ วงจรแทงข้างหลัง และอีกสารพัดวงจรอันน่าเหน็ดหน่ายอย่างหลีกเลี่ยงยาก ยิ่งถ้าทำตลอดชีวิตจนกลายเป็นการสร้างภพแห่งความเป็นเช่นนั้นถาวร ก็ให้ผลหนักแน่นและเปลี่ยนเส้นทางยากยิ่งยวดในชาติต่อๆไป หากไม่มีบุญมาช่วยพยุง และเขายินดีในการค้าขายสื่อลามกตลอดชีวิต ของต่ำจะดึงเขาลงต่ำ เหมือนคนถูกโยนลงน้ำ โดยผูกหินใหญ่ไว้กับแขนขา ถ้าคุณมีตาทิพย์มองเห็นความจริงที่ลึกลับนั้น รับรองเลิกสนใจรางวัลผิวเผินของการเป็นพ่อค้าหนังโป๊วันนี้แน่นอนเลย